อีกวิธีหนึ่งนะคะ ดูว่าตอนนี้เรามีภาวะเป็นหลอดเลือดตีบหรือยังนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูคำนวณกันค่ะ ดูผลเลือดของท่านนี้นะคะ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ อ้าว วิธีนะคะ ให้นำค่าไขมันเลว LDL นะคะ หารด้วยไขมันดี HDL นะคะ เอา LDL ตั้งนะคะ หารด้วย HDL คือเอาไขมันเลวตั้งหารด้วยไขมันดีนะคะ ค่าออกมาเป็นยังไงนะคะ เนี่ย คนนี้ได้มา 3.22 ก็อยู่บ้านสี่ อยู่นี่เลยค่ะ ดื้อมากเลยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยคือมีความเสี่ยงมากแล้ว คุณต้อง ถ้าปรับพฤติกรรมการรับประทานนะคะ 3 กว่าเนี่ย มันอาจจะเกิดอาการวูบนะคะ ลองคำนวณดูนะคะ เราปลอดภัยหรือเปล่านะคะ หลอดเลือดเราสะอาดดีหรือเปล่านะคะ หรือใครทานยาอยู่ เปลี่ยนมาทานสารอาหารจากธรรมชาติได้นะคะ มันจะได้หายจากอาการที่เป็นอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณทานยานะคะ ก็ทานควบคุมไปทั้งชีวิตเลย เดี๋ยวให้ดูผลของคนนี้นะคะ ภายใน 2 เดือน เขาสามารถเปลี่ยนเลือดได้นะคะ ท่านนี้นะคะ ไม่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานนะคะ แต่มีความเสี่ยงเป็นไขมันในเลือดนะคะ คือผลเลือดนะคะ 2 เดือนเขาเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลืองนะคะ ค่าน้ำตาลในกระแสเลือดของเขาก็ลดลงมาด้วยนะคะ จากการทานไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ 4 รู้ก่อน รักษาได้ก่อน รักษาด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ปรับพฤติกรรมการรับประทานก่อนนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ตัวช่วยนะคะ เป็นไฟเบอร์นะคะ เป็นนะคะ เขาการันตีด้วยผลเลือด 2 เดือนนะคะ ถ้าไม่ลงเขาคืนเงิน 100% นะคะ ถ้าปรับไม่ได้นะคะ เอาทางเลือกไปรับยา ชีวิตเรา เราจะฝากไว้กับหมอ หรือว่าเราจะดูแลตัวเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากแชร์นะคะ ให้กับคนที่เราห่วงใยเรารักนะคะ ขอบคุณค่ะ